สวัสดีครับท่านผู้ชมลูกศิษย์หลวงปู่สวงพระโพธิสัตว์ทุกทุกท่านเรื่องตัวเลขแนวทางเสี่ยงโชคจากหลวงปู่สวงถ้าท่านผู้ชมได้ดูคลิปของช่องหลวงปู่สวงเก้าเฮงแล้วท่านใส่ใจในเรื่องราว ในคำพูดที่ผมเล่าท่านก็จะได้รู้เรื่องราวตำนานของหลวงปู่สวงอย่างแท้จริงและบางครั้งถ้าท่านคิด พิจารณาท่านก็จะพบว่ามีคำพูด ที่มีความพิเศษ เป็นคำพูดปริศนาที่สามารถแปลเป็นตัวเลขโชคลาภ3ตัวตรงได้ เหมือนตอนสมัยที่หลวงปู่สวงท่านมีชีวิตอยู่ ท่านมักจะทำ เป็นปริศนาให้ตีเป็นตัวเลขในสมัยนั้นคนที่จะไปเอาเลขหวยจากหลวงปู่สวงต้องนั่งจ้องจนเมื่อยลูกกระตา นั่งจ้องมองดูหลวงปู่สวงกันทั้งวันกว่าจะได้เลขหวยแต่ละครั้งพี่หนูเคยเล่าให้ผมฟังว่าครั้งหนึ่งหลวงปู่สวงนั่งทำว่าว พี่หนู กำนันชัยและคนอื่นๆเกือบ10คนก็อยู่ตรงนั้นวันนั้นเป็นวันหวยออก กำนันชัยได้บอกคนอื่นๆรวมทั้งบอกพี่หนูด้วยว่าให้ซื้อเลข42แต่พี่หนู ไม่ซื้อเลข42กลับไปซื้อเลข11หวยงวดนั้นออกเลข11มีพี่หนูคนเดียวที่ถูกเลข หลายๆคนก็มาถามพี่หนูว่าทำไมถึงซื้อเลข11หรือเลข11พี่หนูก็บอกว่า ตอนที่หลวงปู่สวงท่านทำว่าวเสร็จ พี่หนูสังเกตเห็นว่า หลวงปู่สวงท่านได้เอาขนมผิงใส่ถุงแล้วมัดที่หางว่าว แล้วหลวงปู่สวงท่านก็ได้ เหลือบสายตามองพี่หนู เหมือนเป็นการส่งซิก แล้วหลวงปู่สวงท่านก็ได้วางหางว่าวเอาไว้ พี่หนูจึงเดินไปหยิบถุงที่ใส่ขนมผิง เมื่อลองนับดูก็พบว่า มีขนมผิงจำนวน11ก้อนอยู่ในถุงนั้น งวดนั้นพี่หนูจึงซื้อเลข11หรือว่าเลข11 1,000 คูณ 1,000 บาท นี่คือตัวอย่างบางเรื่องบางตอนที่หลวงปู่สวงท่านได้ใบ้หวย การพูดการกระทำของหลวงปู่สวงคือการใบ้หวยหลวงปู่สวงท่านจะไม่ค่อยเขียนเลขหวยให้แบบตรงๆการทำแบบนี้ทำให้เจ้ามือไม่สามารถอั้นเลขได้ ผมขอเชิญทุกท่านย้อนไปชมคลิปซึ่งเป็นที่มาเลข3ตัวตรง583งวดที่ผ่านมา เลขนี้มีที่มาอย่างไรทำไมถึงมีบางคนมาคอมเมนต์ว่าผมมั่ว เมื่อเลขออกแล้วถึงเอาเลขมาลงเรามาพิสูจน์ว่าใครมั่วและใครที่ไม่รู้เรื่องกันแน่ ขอเชิญทุกท่านย้อนไปชมคลิป ที่ชื่อตอนว่าเจ้าแห่งภูตะแบงสั่งให้เก้าเฮง กลับไปทั้งคณะ EP 11060 นาทีที่ 43.43 วินาที
อ๋อ จะឲ្យមកមុន
គេឲ្យមកមុន បានមកទៀងពេលវេលាទៀត ម៉ោង 8 កន្លះចូលដល់កន្លែងព្រះសិវៈ
อ๋อ
គេរៀបឲ្យរៀបចំមុន
อ๋อ បើមកសាក្រោយតមកនេះមុន បានទៅតទួនអុយនោះក្រោយ
នោះហើយ
ទៅអានោះថ្ងៃ15មកក្រោយ ត្រូវមកនេះសិន
មកនេះសិន
សិនថ្ងៃពីបជួនទៅលោកទៅ
ហ្នឹងហើយ ថ្ងៃសុក្រក្រោយនោះណា ចាំមើលតិច ចាំមើលថ្ងៃទីដែរ បាទ សំខាន់ឲ្យតែជោគជ័យ ឲ្យតែបើមានលុយដល់ផ្លូវ
ព្រោះអីយាយនោះក៏ប្រាប់ ហើយលោកខាងក្នុងនោះក៏ប្រាប់ទៀត ពេលវេលា បើថាមកដល់មុន 2 ថ្ងៃនោះល្អ ពីដល់ថ្ងៃទីមក
បាទ បាទ នោះហើយ ខ្ញុំប្រាប់ឲ្យតែមកពី 3 ថ្ងៃមុន
មកពី 3 ថ្ងៃមុន
ហ្នឹងហើយ ហ្នឹងហើយ
មកត្រូវ 4 ថ្ងៃមុនក៏បាន
ហ្នឹងហើយ
បើប្រមាណដែលមកប្រមាណនេះ មកប្រមាណនេះត្រូវតែមកវិញ
ទាំងអស់ គ្នាទាំងអស់ ឲ្យគ្រប់គ្នាវិញ
គ្រប់គ្នាវិញ
ឲ្យគ្រប់លេខ
បើខុសមួយក៏បាន
ហ្នឹងហើយ បាទ
ពេលវេលាគឺ
ហ្នឹងហើយ ប្រាប់ផងតាផងឲ្យយល់ អាខ្ញុំមិនដឹងតែហ្នឹងហើយ ច្បាស់ហើយ តែខ្ញុំនង
វាមានពេលវេលា មានតួឲ្យដូចថាចំខ្សែលេខគឺ
ហ្នឹងហើយ ហ្នឹងហើយ យល់ អានេះយល់
เมื่อทุกท่านได้อ่านบทสนทนาในคลิปแล้ว ผมก็จะมาถอดรหัสปริศนาเรื่องนี้ให้ฟัง เผื่อว่าจะได้เป็นแนวทางในครั้งต่อๆ ไป ตาเบาะการเล่าว่า ท่านนิมิตว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกให้ทั้งคณะกลับมาที่นี่อีกครั้ง และเดินทางไปถึงลานพระศิวะ ตอนเวลา 8 โมงครึ่ง ก็คือเวลา 8:30 ท้ายทางในเขาย้ำว่า ทุกคนที่มาในวันนี้จะต้องกลับมาทุกคน ถ้ามีคนใดขาดไปหรือผิดไปคนหนึ่ง ตัวเลขก็จะไม่ตรง ท่านใดที่ได้ดูคลิปนั้นต่อเนื่องก็จะรู้ว่าคณะผมเดินทางไปห้าคน ห้าคนก็ตีเป็นเลข 5 เวลา 8 โมงครึ่ง ผมก็ตีเป็นเลข 830 และ 583 นี่คือการให้เลขจากหลวงปู่สรวงและสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนเทือกเขาภูตะแบง ประเทศกัมพูชา ผมก็ได้บอกเลขนี้ไปในไลน์ส่วนตัวและไลน์กลุ่ม แก่ผู้ที่ได้สนับสนุนภารกิจสืบตำนานแท้จริงของหลวงปู่สรวงที่ผมทำอยู่ หลายๆ คนก็ได้โต๊ดสามตัว บางคนก็ได้สามตัวตรง แต่ละคนก็ได้โอนเงินมาสนับสนุนค่าน้ำมันในการเดินทางครั้งต่อไป ส่วนงวดต่อๆ ไป เลขจะเข้าหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ งวดนี้จะเรียกว่าบังเอิญก็ได้ และเลขก็ได้ออกติดต่อกันมาหกงวดแล้ว ดังในภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้ เริ่มจากงวด 92 ตอนขึ้นบันไดภูตะแบงครั้งแรก และก็เลขโต๊ด 549 มางวดนี้ออกตรงๆ 583 เรื่องนี้คนในไลน์กลุ่มหลวงปู่สวงพระโพธิสัตว์รู้กันดี ผมมีกำหนดการว่าวันที่ 8 กันยายน พ.ศ. 2565 ซึ่งจะเป็นวันครบรอบ 22 ปีเต็มที่หลวงปู่สวงท่านละสังขาร ผมจะไปร่วมทำพิธีรับขวัญดวงแก้วญาณบารมีของหลวงปู่สวงที่บ้านเกิดของท่าน โดยจะร่วมทำพิธีกับเหล่าฤาษีดาบสตะเบาะที่เขาภูตะแบง ผมจะต้องเดินทางล่วงหน้าไปก่อน 3-4 วันเป็นอย่างน้อย ผมจะเดินทางไปกัมพูชาในวันที่ 5 กันยา และอยู่ที่กัมพูชาจนถึงวันที่ 11 กันยา 2022 ผมได้เล่าเรื่องทั่วไปเกี่ยวกับหลวงปู่สรวงให้ท่านผู้ชมฟังบ้างพอสมควรแล้ว ขอเชิญท่านผู้ชมรับชมคลิปต่อจากตอนที่แล้ว
เดินในป่านี่ครับ ตามทางนะฮะ มันจะมี อันนี้เขมรเขาเรียกตึจุบนะฮะ น้ำที่มันออกจากดินนะฮะ เนี่ย ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็ใช่นะฮะ เป็นน้ำที่มันไหลออกมาจากดิน ตามทางแบบนี้ฮะ ตามทางจะมีเรื่อยนะฮะ อีกที่หนึ่งนะฮะ น้ำผุดออกมาแบบนี้นะฮะ ตามทางเดินเราก็จะพบธารน้ำเล็กๆนะฮะ ตลอดเส้นทางนะฮะ ก็จะมีเรื่อยๆนะฮะ จะเป็นน้ำแบบนี้ เพราะนี่เป็นช่วงฝนตกนะครับ มีทางที่เราเดินมานะ ที่เดินมาก็เจอธารน้ำตกเพิงหินอยู่ข้างทางนะฮะ สวยงามมาก นะฮะ ดู อันนี้เราเดินอยู่บนยอดเขานะฮะ นี่เป็นธรรมชาติบนเขา ยอดเขาภูตะแบง ตรงกลางๆภูเขาเลยนะฮะ ตรงกลางเทือกเขาภูตะแบงนะฮะ จะมีธรรมชาติที่สวยงามซ่อนอยู่แบบนี้นะฮะ นี่นะครับ ธารน้ำตกข้างทางนะฮะ ลานหิน อยู่ข้างทางนะนี่ อันนี้เส้นทางที่เราเดิน น้ำใสมากนะฮะ บนเขา นี่เดินเส้นทางนี้ตัดเส้นทางที่เราเดินนะครับ เส้นทางที่เดินวันนี้ตั้งแต่มานะฮะ 9 กิโล 9 กิโลเมตร ขึ้นเขา 1 กิโลกว่า เฉพาะขึ้นเขาชันๆนะครับ กิโลกว่า แล้วไปกลับ 18 กิโลเมตรนะฮะ เดินทางชุดนี้ เมื่อจบจากทางเส้นนี้ ผมจะไปที่ทมอใบดมหรือหินสามก้อน ตรงนั้นก็ขึ้นบันไดอีก 1,345 ขั้นนะฮะ นี่เวลา 10 โมง 40 นาทีนะฮะ ของวันนี้ วันนี้น้ำลดไปเยอะครับ เนี่ย เมื่อวานน้ำแรงมาก นี่ผ่านไป 1 คืนนะฮะ น้ำลด อันนี้เราสามารถเดินข้ามตรงนี้ได้ละ น้ำประมาณเท่าหัวเข่านะฮะ ตอนนี้ จะเดินข้ามตรงนี้นะฮะ ข้ามน้ำนี้เลยนะฮะ บนน้ำตกชั้นบนนะฮะ เดินตามสันหินใต้น้ำนะ ลำห้วยนะฮะ นี่จะเดินข้ามน้ำตกชั้นบนนะฮะ ตอนนี้เดินข้ามลำห้วยมาเกือบสุดแล้วนะฮะ ต้องเดินระวังมากเพราะว่ากลัวลื่น ลื่นนี่ไปกับสายน้ำเลยนะฮะ แล้วก็โทรศัพท์ตกน้ำนี่ยุ่งเลยนะฮะ ภาพทั้งหลายแหล่อยู่ในนี้ ต้องระวังมากนะฮะ พลาดไม่ได้เลยนะฮะ คือสภาพลำห้วยที่ข้ามมาเมื่อกี้ บางจุดนี่ลึกถึงเอวนะฮะ เนี่ย น้ำตก คือสภาพน้ำตกที่ผมเดินข้ามมาเมื่อกี้นะฮะ ตรงนี้เป็นร้านค้าเขามาขายของนะ วันนี้ใกล้วันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาจะมาเตรียมนะฮะ ขายให้นักท่องเที่ยวที่ชอบลุยป่ามานะ นี่อยู่ติดน้ำตก แม่ค้าที่นี่พอเราขึ้นมาถึงไอ้ตรงมอเตอร์ไซค์พังตรงนี้ก็ฝนตกพอดีนะขึ้นมาจากขากลับขึ้นเขามาบนถึงยอดเขา ฝนก็ตกส่งท้ายเรานะฮะ เราจะส่งไปถึงไหนไม่รู้ น่าจะตลอดทางนะ เนี่ยเราน่าจะเดินทางไปตลอดลำห้วยหินลับมีดนะฮะ เมื่อวานเราข้ามไม่ได้ เราต้องไปข้ามต้นไม้ที่ล้มเป็นสะพานนะฮะวันนี้น้ำฝนหยุดไปคืนหนึ่งนะครับน้ำลดแล้วนะฮะคืนนี้ วันนี้ลดผ่านไปหนึ่งคืนน้ำลดไป60 เซนนะฮะ ก็นั่นเมื่อวานเราได้ตรงนั้นข้ามนะฮะ เราได้ข้ามตรงนู้น วันนี้น้ำลดแล้ว ไม้ที่ผุ
ท่านผู้ชมครับ
ล้มลงมาแล้วเกี่ยวต้นไม้
ลำห้วยหินลับมีดวันนี้แตกต่างจากเมื่อวาน
ขวาง ลำน้ำลำห้วยนะฮะ เป็นสะพานให้เราข้ามไม่งั้นเราข้ามไม่ได้เลยฮะ
ระดับน้ำตอนขามา
ดูฮะน้ำไหลแรงมาก
และความแรงของสายน้ำที่ไหลนั้นแรงกว่าวันนี้มาก
ข้าม
ถ้าไม่มีสะพานเทวดาที่หลวงปู่สวง
ก็มีสองฝั่งให้เดินข้ามสบายเลยฮะ เนี่ยเดิน
และเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งภูตะแบง
นะ ดูฮะ เนี่ย
เนรมิต
ดูน้ำไหลแรงขนาดไหนดูฮะ
ต้นไม้ล้มให้เป็นสะพานเราไม่สามารถ
ไอ้ตรงนี้คือไอ้
ข้ามมาได้เลยเมื่อวานนี้
ลำห้วย
นี่เป็นเรื่อง
หิน ลับมีดนะฮะ
อภินิหารมหัศจรรย์นอกเหนือจากตัวเลขที่เทพสื่อทางในกับตะเบาะการ
มอสเบง
การเดินทางครั้งนี้ได้ค่าใช้จ่ายจากการบอกหวยงวดที่แล้ว
ทางเดินเนี่ย โอ้เนี่ย อะไรมันจะโชคดีขนาดนี้
เลข 53
ต้นไม้จะทำให้ดูนะฮะประโยชน์ของไม้เท้านะฮะไอ้ด้านบนที่งองอเวลาเราเดินธรรมดาเราเอาด้านบนนี้ขึ้น แต่พอเวลาเราลงบันไดฮะ ลงบันไดแบบนี้นี่นะฮะมันกลับเข้าล็อกกันพอดีนะฮะนี่แทนมันใช้ได้นะฮะมันเข้าล็อกกับบันไดพอดีนะฮะนี่ดูนะฮะมันเข้าล็อกบันไดนะฮะช่วยได้เยอะเลยฮะ ថតទៅចុងឈើច្រត់បង ឃើញច្រងឈើច្រត់យ៉ា គឺសិកាណា ថតมือ ตอนนี้บ่าย 2 โมงวันที่ 11 สิงหาคมนะครับ ครบ 24 ชั่วโมงพอดี ตอนเราขึ้นเขาก็บ่าย 2วันที่ 10 อันนี้บ่าย 2 โมงวันที่ 11 สิงหานะฮะ ตอนนี้ 24 ชั่วโมง เดินทางทั้งหมด 18 กิโลเมตรนะฮะ บนเขาทั้งหมด 24 ชั่วโมง เดินทาง 18 กิโลเมตรนะฮะ ตอนนี้กลับมาถึงรถจะเดินทางไปต่อ กัดเลย นี่กินข้าวเที่ยงเสร็จ ก็จะเดินทางไปที่ ทมอใบดม นะฮะ ภูตะแบงฝั่งทิศใต้ทมอใบดม เหนื่อยแต่สู้ครับมันต้องสู้ ตอนนี้ปวดขาและไม่มีแรงขาแล้วตอนนี้ไม่รู้จะขึ้นไหวหรือเปล่านะแต่ก็ต้องไป เอามาด้วยกัน
ก่อนที่จะเดินทางไปที่
ถวายของแล้วก็เดี๋ยวยกขึ้นกุฏิ นะ
บันไดทางขึ้นไปทมอใบดมหรือหินสามก้อน ผมได้แวะ อาสม ฤาษีตวนเพื่อดูว่าท่านไปแล้วยัง เมื่อแวะไปดูก็พบว่าฤาษีตาตวนท่านได้เดินทางล่วงหน้าไปตั้งแต่เช้าอย่างที่ท่านพูดบอกไว้
ศาลาที่ตาตวนร่วมสร้างนะฮะ เนี่ยที่วัด ตาตวนอยู่นะครับ กุฏิตาตวนอยู่ฝั่งโน้นฮะ ที่ดินตั้งแต่ต้นโพต้นตาลนี้ออกไปนะฮะเป็นที่ดินที่ตาตวนซื้อถวายนะฮะ นี่เราจะไป เขาภูตะแบงนะฮะอีกด้านหนึ่ง ซึ่งจะไปทางทมอใบดมนะฮะ เขาภูตะแบง นะ ขึ้นเสร็จเราต้องวิ่งไปลัดไปฝั่งนู้นนะฮะ เดินไป เราขึ้นบันได 1,345 ขั้น แล้วก็ ไปอีก 8 กิโลถึงทมอใบดม นี่เส้นทางที่จะไป ขึ้นบันไดนะครับ เป็นแบบนี้นี่คือเขาภูตะแบง ข้างหน้าเรา ข้างหน้านี้เป็น ฮวงซุย ลิมนี เนี่ยลิมนี เนี่ยลิมนีนี่เนี่ยก่อสร้างจะเปลี่ยนเริงจะเนเริงนั่น
ลิมนี
นั่งลิมตอนนี้เราเริ่มขึ้น บันได ชุดแรก 1,092 ขั้นนะฮะ ตอนนี้กำลังขึ้น ตอนนี้เวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีนะฮะ
คลิปหน้าท่านจะได้พบบรรยากาศการเดินทางบนเขาภูตะแบงไปยังทมอใบดม ระยะทาง 8 กิโล เป็นการเดินทางในป่าลึกบนเทือกเขาภูตะแบงยามค่ำคืน จะเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างไรบ้าง ทุกท่านโปรดติดตามชม ท่านผู้ชมล่ะครับ เคยเดินทางไกลในป่าลึกยามค่ำคืนหรือไม่ การเดินในป่าที่มีฝนตก หมอกลงจัด และตั้งแต่เช้าผมเดินทางไกลบนเทือกเขาลงมาแล้วขึ้นบันได 1,345 ขั้น แล้วเดินทางไกลในป่ายามค่ำคืนอีก วันเดียวผมเดินทางไกล 20 กว่ากิโลเมตร ขึ้นลงเขา ผมจะเดินไหวไหม ทุกท่านโปรดติดตามชม ท่านใดที่ได้มาชมคลิปแล้วยังไม่ได้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เพื่อติดตามชมเรื่องราวดีๆ ของหลวงปู่สรวงแบบที่ไม่เคยมีใครนำเสนอมาก่อน ที่สำคัญ ถ้าท่านได้ชมคลิปของช่องนี้แล้ว ไม่มีใครมาหลอกท่านเรื่องหลวงปู่สรวงได้อีก คลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับทุกท่าน